สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคน และสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวนะครับสำหรับ
เฮ้ย
การ์ด
อะไรวะ
มาม่อนผู้ดูแลสัตว์นะครับ
เออว่ะ
เราไปทบทวน skill กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ skill ที่1เนี่ยเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันเนี่ย โอกาสถึง 38% นะครับ อัปเกรดเป็น landmark และย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับหรือพื้นที่พิเศษของแผนที่ทันที นะครับในวงเล็บบอกว่าเพิ่มบวก 5% เมื่อไม่แสดงผลนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยวงเล็บบอกว่าเป็นใหม่นะเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง landmark หรืออัปเกรด 35% โอกาสสร้าง landmark ของฉันในพื้นที่ว่างแบบสุ่ม สร้างในพื้นที่เตือน victory ฝ่ายตรงข้าม เตือนทุยสร้างในพื้นที่เตือน victory ฝ่ายตรงข้ามก่อนก็จะเป็นแบบโดนก่อสร้างก๊อปปี้นะ แล้วก็พ่วงมาด้วยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉัน
มันหลอกน้องกู
นะครับ นี่ไงเขาแก้คำตรงนี้แล้วนะถ้าเราย้อนดูจากคลิปทัวร์อีเวนต์อ่ะตรงนี้เขาเขียนค่อนข้างงงนิดนึงนะครับนี่เขาเปลี่ยนคำพูดแล้ว เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันนะโอกาสรับ 40% เนี่ยรับพื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็เราเขาต้องมาตกที่ตัวเรานะเขาไม่ต้องไปตกที่เมืองเรางงไหมเขาต้องมาตกที่ตัวเรานะครับ คือมันจะเป็น ขโมยเมืองอะนะ ปกติถ้าเป็นไกด์เนี่ยไกด์ผู้บริจาคมันจะเด้งนะเด้งไปยัง landmark ใช่ไหมครับแล้วก็รับพื้นที่ที่แพงที่สุดอันแต่เนี้ย รับพื้นที่ที่แพงที่สุดเลยนะครับ buff 2อาทิตย์นะครับเมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดหรือตก landmark ของเรา 85% โอกาสติดตั้งหลุมดำนะครับพ่วงมาด้วยเมื่อตกหลุมดำ 70% โอกาสย้ายทันทีภายในแถวนะครับ ก็จะเป็นหลุมมุดนั่นเองนะ
เฮียมาเป็นเกาหลีเอ้ยนี่เลยญี่ปุ่นเลย
เดี๋ยวผมจะอ่านในส่วนของ ร้านค้ารวมดาวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาแก้คำอธิบายเพิ่มเติมแล้วนะ
อ๋อมันช้า
เห็นช่วงเวลาไหมครับ คือในร้านค้ารวมดาวเนี่ย เริ่มจากวันนี้วันที่อีเวนต์ออกเนี่ยนะครับ บ่ายโมงครึ่งถึง ห้าทุ่ม59เนี่ยในวันเดียวกันเนี่ยเราจะได้มามอนผู้ดูแลสัตว์ S บวกเลเวล29นะครับหมูตุ๋นนะครับ A 5 ใบแล้วก็อัญมณีทุกสถานะนะครับบวก6แล้วก็ เสีย 70,000 ร่วมดาวนะครับ แค่1ครั้งต่อ Account นะครับส่วน ในช่วงเวลาเนี้ย
อะไรวะ
ตั้งแต่วันที่6เที่ยงคืนนะครับจนถึง วันที่หมดอีเวนต์เนี่ยวันที่9นะครับ บ่ายโมงครึ่งนะ เราจะไม่ได้อัญมณี ทุกสถานะนะครับที่ผม mark ไว้เนี่ยครับ เราจะไม่ได้แค่อันนี้อันเดียวนะครับหลังจาก ช่วงเวลาเที่ยงคืนของวันที่6ไปนะเราจะไม่ได้อันนี้นะครับเข้าใจตรงกันเนาะ โอเค มาอธิบายเพิ่มเติมให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ เราไปรีวิวกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพการ์ดให้เต็มนะ เนี่ยมันไม่สามารถใช้การ์ดอื่นอัพได้เลยเว้ย มันต้องใช้การ์ดหมูตุ๋นเท่านั้นนะครับ 30ไหม ไม่เต็มอีก มันจะเหลือไว้ทำไมวะ success ด้วยเห็นไหม โอเค buff คือหลุมดำนะครับ แล้วมันยัดอัญมณีด้วยนะ ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่สามารถอัพการ์ดอื่นได้ไง ความ เล่นยากก็อยู่ตรงนี้แหละครับ นี่เราจะได้200เพชรนะ อาจจะกระตุกนิดนึงนะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวไป arena แล้วกันนะครับ แผนที่ arena เนาะ
ใช่มีแต่ฟาร์ม
ไอ้ผมลืมเปิดเสียงเกมว่ะ
ฟาร์มหลังบ้าน
ขออภัยถ้ามีเสียงลมเข้าไปนะรบกวนนะครับ แล้วก็เสียงอื่นๆนะครับ
เอ้ย ทำไมมันไม่มีรถเลยวะ รถหายไปไหนหมดวะเก่ง เจอปะเจอรถมั้งไหม
เจอลิกะเลยนะ โอ้โห เกมแรกก็หนักแล้วนะครับ skill มันเหมือนจะคล้ายกับตัวไอรินนะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่ามันจะ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เปิดน้ำเหมือนไอรินนะครับ เนี่ยมันจะสร้าง land เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดักเขานะ เฮ้ย ดักไม่ได้จริงๆว่ะคนคนนี้ แล้วก็สร้างเลนสุ่มนะครับ อันนี้เป็น skill ของตัวมันเองนะ เฮ้ย พี่ดักอยู่ไอ้น้อง วีตัดนางฟ้านะครับ ล้มละลายเลย อะไรกันวะเนี่ย ยังไม่ได้ทำเลยเลย ผมใส่ เซตนี้มานะครับ มีตุ๊กตาเนวนานะครับ อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ
น้ำเต็ม
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงประกอบเกมสักเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรีวิวอีกสักเกมหนึ่งเนาะ เสียงประกอบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดไม่ดังมากนะ เดี๋ยวจะคนที่ใส่หูฟังเนี่ยเสียงมันจะลั่นนะครับ มันจะลั่นหูฟังมากๆเลยนะ ระหว่างที่ทอยผมจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย เจอคนเดิมอ่ะ <laughs> สุ่มมาก็ยังเจอคนเดิม
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกันเองนะครับ แต่ว่าของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ของเขาเนี่ยจะเป็น มามอนนะครับแบบลูกอมดาวเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
การ์ดมันน่ารักนะทุกคนดูดิ <laughs> แม่งเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยอ่ะ เขาไม่ได้ตีบวกเลยนะเนี่ย เรียกว่าซื้อ มันราคามัน100ลูกอมดาวเองนะ
10
สำหรับ
ตาฉันแล้ว
อะไรนะ มามอน จำชื่อมันไม่ได้สักที
Double 10ไม่นะ ยึดพื้นที่ เลือกพื้นที่ที่ต้องการตาฉันแล้ว
แหมเดชาบุญนะครับ แล้วก็แลนสุ่ม เนี่ย นี่ขนาดเขาไม่ได้ตีบวกการ์ดนะเว้ย
Double 2
นี่แลนสุ่มออกโคตรดีอ่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์คต้องการ
เลือกพื้นที่ที่
เดี๋ยวผมลอง
สร้างหลุมดำ
วางหลุมดำไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มุดนะ
เฮ้ย enemy enemy
อันนี้เป็นบัฟนะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยแลนสุ่มรัวๆเลยเว้ย
5
เดี๋ยวผมลอง5ดูนะ
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้ายเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ต้องดักเขาแล้วว่ะ ก็หลุมดำนะครับ เฮ้ย ดูดเข้าด้วย
เจ๋งอ่ะ10สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดิ ติดอีกแล้วว่ะ
มาตาฉันแล้ว
เราก็สุ่มสร้างแลนนะครับ มันค่อนข้างหัวเสียนะเว้ย จริงๆ
Double 12
โมกโมก
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมลอง 11 แล้วกันนะครับ
11กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปยังที่ดิ่งของเรานะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำ
ดักเขานะครับ ดักเขา เฮ้ย ดักเขาไม่ได้จริงๆว่ะ
ตาฉันแล้ว
10 ไปก่อนแล้วกัน
Double 10
เบิ้ลนะครับ สวยมากเลย
สร้างแลนด์มาร์คต้องการ
เลือกพื้นที่ที่ต้อง
โอ้โห สุ่มสร้างแลนอีกแล้วอ่ะ โคตรโกงเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่แล้วมอบรางวัล
ที่จะที่มอบรางวัล
แต่ว่าอย่าลืมนะครับ มันไม่ใช่เปิดวาล์วน้ำเหมือนกับ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ยึดพื้นที่
การ์ด
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ไอรินนะครับไม่ใช่นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับ
สร้างหลุมดำ
เขาโดนผมเตะนะ
สุดยอด
โอ้โหเขายังกู้สู้อ่ะ ถือว่า
9
จิตใจเขาสุดยอดนะครับ
ตาฉันแล้ว
ผมลองทอย7แล้วกันนะครับ
7
โอ้โหเฮียเจอมุม
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เลือกพื้นที่ที่ต้องการ สร้างหลุมดำ
เฮ้ยสุ่ม ไอ้นี่ดูดเข้าอีกแล้ว
สุดยอด
ต่อดิ
เขายังสู้นะครับ
10
ใช่มีอยู่ใกล้อยู่
โอ้โหแต่ว่าตกหลุมเราแล้วแหละ ตกหลุมรักเราหรือเปล่า
ยอด
ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน สวัสดีค่ะ
เพื่อนวิ่งไปไหนไม่รู้
สุดท้ายมาม่อน ดูแลสัตว์ก็ชนะไปนะครับ ก็รีวิวประมาณนี้นะครับรีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไปด้วยนะครับ ใคร แลกมาแล้ว
ดูดิดูมันเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ
ถูกใจหรือไม่เล่นแล้วเนี่ยถ้าลองแล้วถูกใจหรือไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือใคร แลกการ์ดอื่นมาเล่นก็ มี buff นะครับ
เชื่ออะไร
ทบทวนอีกครั้งนะครับมันมี buff หมดเลยนะสำหรับลิโกะเลอบังจิคอและไฮนะครับส่วนไวท์มอร์กาน่าอะไรพวกนี้ดาร์คลูเซียลาไม่มี buff นะครับ ก็แลกการ์ดที่ทุกคนต้องการนะครับยังเหลืออีกหลายวันนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปรีวิวมาม่อนผู้ดูแลสัตว์จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่มีสมาธิเลย
บ๊ายบาย